สวัสดีค่ะ พบกับแม่แจน Healthy Fish เช่นเคย วันนี้แม่แจนนะคะ ชวนมาทำเมนูเทมเป้นะคะ เป็นราดหน้าเทมเป้
ราดหน้าเทมเป้
อันดับแรกแม่แจนจะใช้เป็นกระเทียมนะคะ 3-4 กลีบนะคะ มาโขลกให้เนียนละเอียด จากนั้นจะเอาเต้าเจี้ยวมาผสม แล้วก็คลุกเคล้าไว้นะคะ สูตรนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ จะทำให้ราดหน้าของเราเนี่ยมีความหวานมีความหอมค่ะ มีความหอมเต้าเจี้ยวมากนะคะ ต่อมาเราเอาเทมเป้นะคะมาหั่นเลยค่ะ หั่นเป็นขนาดชิ้นพอดีคำตามที่เราชอบนะคะ จากนั้นแม่แจนจะเอาเขาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อให้มีความกรอบ อารมณ์เหมือนเรากำลังจะทานราดหน้าหมี่กรอบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราใช้เป็นตัวเทมเป้แทนแป้งราดหน้าแล้วก็แทนหมี่กรอบนะคะ จากนั้นมาเตรียมผักเลยค่ะ ใครชอบผักชนิดไหนก็ใส่ได้เลย แต่พอดีที่ในตู้เย็นแม่จันจะมีเห็ดเหลืออยู่นะคะ ก็เลยเป็นราดหน้าเห็ดเลยนะคะ วันนี้ใช้เห็ดถึง3อย่างเลยด้วยกันนะคะ ผักก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตามชอบเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วจากนั้นก็นำผักไปล้างให้สะอาดค่ะ แม่เจนก็มีตัว ดอกกวางตุ้งนะคะ ตัวนี้เหลืองๆก็เด็ดเอามาใส่ด้วยนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาตินะคะ เราจะมาเตรียมตัวของตัวแป้งก่อนนะคะ ใช้แป้งมันนะคะ ผสมกับน้ำเล็กน้อย แล้วก็แม่เจนเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไปเล็กน้อยนะคะ ปลายช้อน ที่ต้องผสมแป้งกับน้ำไว้ก่อน เพื่อว่าให้เขา คลายตัวนะคะ ประมาณสักเนี่ยช่วงที่เราทำนะคะ จะผสมแป้งไว้ก่อนนะคะ เอาเต้าเจี้ยวนะคะ มาผัดลงไปก่อน จากนั้นก็ใส่ผักลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่ว เติมน้ำซุป1ถ้วยค่ะ ใครชอบน้ำเยอะเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ น้ำซุปแม่เจนใช้เป็นน้ำเปล่า ผสมกับผงปรุงรสหรือว่าคนอก็ได้ค่ะ ครึ่งก้อนนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วแม่เจนก็เอาแป้งที่เราผสมน้ำไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาเทลงไปเพื่อให้ราดหน้าของเราเนี่ยเขามีความข้นความหนืดขึ้นมานะคะ แม่เจนจะชอบแบบข้นๆนะคะ ไม่ชอบให้มีน้ำเยอะนะ ก็จะใส่น้ำแบบขลุกขลิแบบนี้นะคะ ใครชอบน้ำเยอะก็เพิ่มน้ำแล้วก็ปรุงรสชาติดูตามชอบใหม่ได้เลยค่ะ เทมเป้กรอบของเราได้แล้วมาจัดจานได้เลย แล้วก็เอาน้ำราดหน้านะคะ ที่ เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาราดลงไปเห็นไหมคะโอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ความหอมแบบเตะจมูกมากเลยนะคะ ด้วยเคล็ดลับเต้าเจี้ยวของเรานั่นเองนะคะ เต้าเจี้ยวกระเทียมค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ ตัวเนื้อเทมเป้เขาจะมีความกรอบพอดีพอดีนะคะ เข้ากันกับน้ำราดหน้าของเรามากเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้แม่แจนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ